ลูกพลับคิดว่าคนหูหนวกกับคนทั่วไปเขาจะทำงานกันได้ไหม
น่าจะได้นะ
แล้วเขาจะคุยงานกันยังไง
ก็ใช้ภาษามือไง
แล้วคนทั่วไปจะรู้ภาษามือได้ไง
นั่นน่ะสิ
คือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ ชื่อไจ๋ไจ๋ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อลูกพลับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอะรู้จักแล้ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะ แหวนพลอยค่ะ
ครับพี่ชื่อพี่สแตมนะครับท่ามือนี้นะครับอันนี้ชื่อของพี่ครับ
ตอนนี้พี่แตมทำงานตรงตำแหน่งอะไรคะ
เอ่อธุรการบัญชีครับตอนนี้ครับ
ต้องต้องทำอะไรบ้างคะ เป็นธุรการบัญชี
ก็จะมีตรวจสอบเอกสารจัดแฟ้มเก็บเอกสาร ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆว่าถูกต้องไหมแล้วก็เก็บเอกสารครับ
พี่ทำงานทั่วไปยังไงเหรอคะ
ทำงานกับคนหูดีพี่ก็จะมีการเขียนสื่อสารครับเป็นสำคัญเลยครับ
พี่แตมตอนหางานทำยากไหมครับ
อ๋อค่อนข้างยากครับยากจริงๆเลยครับเมื่อก่อนตอนแรกครับ ก็จะมีคุณครูเขาแนะนำมา ครับก็ก็ลองเหมือนไปสมัครตามที่คุณครูแนะนำแต่ก็ตอนนั้นก็คือสมัครผ่านอ่าพี่ก็ดีใจมากเลยครับแต่ก็มีการแบบแนะนำในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากรู้ค่ะว่าคนพิการเนี่ยเอ่อสามารถทำงานด้านไหนได้บ้าง
อ๋อ คนหูหนวกส่วนใหญ่จะทำงานธุรการกันเยอะครับเวลาเวลาไปสมัครงานจริงๆอะครับ ที่บริษัทเขาจะจะรับเนี่ยก็ส่วนน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปทำแบบ เป็นแม่บ้านพ่อบ้านล้างจานตัดหญ้าทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าหูหนวกอยากทำงานพวกบริษัทหรือว่าเป็นธุรการอ่ะเขาก็จะรับค่อนข้างน้อยครับ
แล้วพวกเพื่อนๆของพี่อะค่ะที่เป็นคนหูหนวกเหมือนกันนะคะเขาแบบว่าทำงานธุรการแบบเหมือนกันไหมคะแล้วช่วงโควิดอะไรเงี้ยเขาตกงานเยอะไหม
เพื่อนๆของพี่อะครับคนหูหนวกครับอ่าก็ก็ทำงานคล้ายๆกันครับแต่ก็จะมีบางคนที่ยังสมัครงานยังหาสมัครงานไม่ได้ครับก็ก็จะไปทำงานตามโรงงานครับ อ๋อก็รู้สึกว่า ก็ก็เป็นปัญหาทางด้านการสื่อสารที่อยู่ร่วมกันกับคนหูดี ก็จะมีแบบฝ่ายบุคคลเขามาสัมภาษณ์บางทีก็สัมภาษณ์ไม่ผ่านส่วนใหญ่เขาจะรับพิการประเภทสามที่เป็นด้านด้านร่างกายอะครับ ส่วนใหญ่จะทำงานแบบพี่เนี่ยจะน้อยมาก ส่วนใหญ่จะทำแบบฝ่ายผลิตอยู่โรงงานเยอะครับ
แล้วหมิงเขารับพี่ไปทำงานเหรอครับ
ก็เมื่อก่อนนะครับเริ่มก็จากที่คุณครูเขาแนะนำมาครับ ก็ไปคุยกับคุณครูคุณครูก็เหมือนเหมือนมีการคุยกับทางบริษัทไว้แล้วบริษัทบอกว่าจะรับคือเหมือนมีตำแหน่งว่างอยู่สองคนพี่ก็ลองไปสมัครก็คือผ่านครับตอนนั้น เหมือนมีคุณครูคอยแนะนำมามาก่อนแล้วอย่างเงี้ยครับ
เอออยากรู้ค่ะว่าเวลาที่พี่สมัครงานเหมือนมันจะต้องส่งแบบว่าใบสมัครเรซูเม่อะไรเหมือนคนปกติไหมคะ
ใช่ครับ ก็ก็ต้องมีอ่าเรซูเม่ ประวัติส่วนตัวต่างๆก็คือหลักฐานเอกสารต่างๆเลยครับ อ่าวุฒิการศึกษาสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน ครับก็คือต้องส่งเอกสารตามตามระเบียบของบริษัทเลยครับแล้วก็ มีการอ่ารู้อ่าข่าวสารนะครับมาจากคุณครูอีกทีครับ ครับตอนนั้นตอนนั้นก็คือมีการส่งประวัติไปทั้งหมดสามคน ครับ แล้วก็สอบถามทางบริษัทว่ารับได้ไหมบริษัทก็บอกว่ารับได้ อ่าคือคือเหมือนตอนนั้นน่ะต้องต้องส่งผ่านคุณครูอีกทีอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าถ้าหาสมัครเองเนี่ยก็หาสมัครไม่ได้ครับ
เพื่อนๆของพี่แตมหางานยากเหมือนพี่แตมไหมคะ
เหมือนกันครับ แต่ว่า เวลาหาสมัครงานใช่ไหมครับพี่กับเพื่อนนะครับบางทีก็มีมีการพูดคุยกันแชร์กันว่าลองหาสมัครตรงนั้นตรงนี้ดูอย่างเงี้ยครับ แต่เรื่องความยากก็เหมือนกันเลยครับแต่สุดท้ายแล้วก็หาสมัครงานได้เหมือนกันครับ แต่พี่พี่ก็ยังโชคดีที่มีคุณครูคอยแนะนำบริษัทนี้ให้ครับ
แล้วคนที่หูหนวกแบบไม่ได้ยินอะไรเลยกับคนที่หู หูไม่ดีแต่พอยังได้ยินอะไรบางอย่างหน่อยๆอยู่มันเรื่องหางานมันแตกต่างกันยังไงครับ
พี่คิดว่าคนหูตึงน่าจะหาสมัครงานได้ง่ายกว่าครับ ง่ายกว่าคนหูหนวกที่ไม่ได้ยินเลยนะครับ อย่างบริษัทราชหน่วยงานราชการต่างๆเขาก็จะรับคนหูตึงเพื่อที่จะพูดคุยสื่อสารได้ แต่ว่าบางทีบางบริษัทเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเขียนสื่อสารกับคนหูหนวก บ่อยๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าตลอดเลยครับ ครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงเลยนะครับ
อยากรู้ค่ะว่าเป็นพวกบริษัทหรือว่าโรงงานเอ่อส่วนมากเขาจะรับแบบพี่ใช่ไหมคะ
คนหูหนวกอะครับก็คือเขาก็มีความฝันนะครับว่าอยากจะทำงานบริษัท แต่แต่เวลาสมัครจริงๆแล้วก็คือเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบดับฝันหูหนวกก็ต้องยอมรับความจริงไปทำงานโรงงานครับก็ก็ไปทำโรงงานกันเยอะครับ
คนหูหนวกมีงานทำครับ แต่ถามว่ามากไหม ไม่มากนะครับ ไม่มากในที่นี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็ต้องดูเป็น เจเนอเรชันไปนะครับ ถ้าคนหูหนวกที่ชราแล้ว แล้วก็ไม่ได้เข้าโรงเรียน อันนั้นนะว่างงานแน่ๆ ไม่มีงานทำครับ แต่สมัยตอนนี้นะครับ เด็กหูหนวกหรือคนหูหนวกที่ได้รับการศึกษาเพิ่มมากขึ้น หรือพยายามแสวงหาประสบการณ์ที่มากขึ้น เขาเริ่มมีงานทำครับ หรือบางคนก็เป็นเจ้าของกิจการเองด้วยนะครับ อันนี้เห็นว่าประเทศไทยของเราก็ยังเปิดโอกาสให้กับให้กับคนหูหนวกได้มีงานทำครับ แล้วตัวของเขาเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งที่จะมีชีวิตต่อ เพราะเขาบอกว่าเขาต้องกินต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นคนหูหนวกมีงานทำครับ แต่ไม่มากนัก จึงอยากจะบอกกับทุกท่านว่าคนหูหนวกสามารถทำงานได้เหมือนเรา เพียงแต่ว่าบอกให้ชัดเจนว่าเนื้อหาสาระของงานเนี้ยคืออะไร แล้วก็ เดินไปด้วยกันครับ นั่นคือสิ่งที่ทำได้ครับ
แจลินคะอยากให้พี่ตู่สอนคำว่าอะไร
หนูรัก
หนูรักแม่เหรออ่า
อ๋อ
โอเค
ก็จะเป็นแม่มาก่อน แม่ แม่ หนูรัก อืม แม่หนูรัก แม่ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ อ่า อ่า หุบลงมา อย่างนี้ แม่ แม่ อ่ะ แม่ หนูรัก อ่า
อ่า
ใหม่ แม่ หนูรัก อ่า เก่งมาก
ไหนลองทำเองสิไหนลองทำให้กล้องสิ
ไหนไหนลองทำสีหน้าแบบรักรักแม่ แม่ แม่ หนูรัก นะใหม่ใหม่ใหม่ แม่ แม่ หนูรัก อ่า แม่ หนูรัก อ่า ถูกต้อง
เอ้ยได้ได้แล้วไหนลองทำกับกล้องนี้ชัดๆนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแล้วทำหนึ่งสองสาม
ไหนลองลองสิ แม่ อ่าเก่งมาก
เอ้ ยน่ารัก ลูกพลับอยากพูดอะไรกับพี่แตมครับ
อืมพี่แตมหิวข้าวไหมครับอยากทานอะไร
ก็พี่แตม
อ่า
หิว หิวไหม หิวไหม อ่า เป็นสีหน้าแบบหิวไหม อยากแบบกิน อยาก อ่า นี่นะ อยาก กินอะไร อ่า อ่า พี่สแตม หิวไหม อ่า สีหน้าแบบหิวไหม อ่า อยากกินอะไร
อ่า
อะไรนะ อยาก อยาก อ่า อยากกินอะไร อ่า อยากกินอะไร อ่า อะไร อะไร อ่า อยากกินอะไร อ่า เอาใหม่ พี่ พี่ เอาใหม่นะ พี่สแตมหิวไหม อ่า พี่สแตม หิวไหม อ่า อยากกินอะไร อืม
ต้องมือไหนครับหรือว่าไม่เกี่ยว
อะไรนะ
ต้องมือไหนหรือว่าไม่เกี่ยว
เอ้ยพี่กำลังจะถามพอดีมือซ้ายมือขวานี่มีผลไหมครับ
อ่า เอามือข้างที่เราถนัดอะ เป็นมือที่แบบเอาไว้เคลื่อนไหว
อ๋อ
หนูถนัดซ้ายหรือขวา
อ๋อ
ขวาครับ
ขวา ก็เป็นมือนี้เหมือนพี่ พี่เหมือนกัน อ่า เอาใหม่ พี่สแตม อ่า หิวไหม อ่า อยากกิน อ่ะ อยาก อยาก เอาใหม่ อยากกินอะไรก็ได้
อะไรคือไง
อะไร อะไรดิ อ่า คุณหนูเขาจะใช้ได้สองท่า อะไรหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อถนัดอันไหนลูก
อ่า เอาอันนี้ดีกว่าเนาะง่ายกว่าเนาะ
นี่ไหมนี่ก็ง่ายนะ
อ่า ดีด ดีดนิ้วกลาง นิ้วกลางนะอ่า
อ๋อดี
ดีดดีด อันนี้อะไร อ่า
อะไร
อยาก เอาใหม่ อยาก อันนี้นะ อยาก อยากอันนี้นะ แบบ เป็นตัว C อ่ะเดี๋ยวนะ โอเค อยากกินอะไร อ่า
อ่า
พี่สแตมหิวไหมอ่าอยากกินอะไรอ่าเก่งมาก
เออได้ละได้
เก่งเก่ง
ไหนลองทำช้าๆกับกล้องนี้ที่มองจ้องที่กล้องพี่เลยครับ
อ่าลองลอง อ่า อ่าเก่งมาก
อ่า
เก่งเก่ง
ทำตามไปด้วยเลยหนูจะพูดกับพี่แตมว่าอะไรนะพูดออกมาก่อน
ยินดีที่ได้รู้จัก
พูดดังๆสามเท่าสามเท่า
ยินดีที่ได้รู้จัก
ดังๆนะ ยินดี อ่าพบพบ อ่าตรงนี้ พบพบอ่าตรงนี้พบพบ อ่าอ่าพลิกขันนิดนึงโอเคโอเคยินดี พบ พบอ่าท่านั้นแหละถูกแล้ว
อ๋อแค่สองท่านี้เหรอครับ
ใช่ค่ะยินดียินดีที่รู้จัก
อ๋ออันนี้คือยินดีที่ได้รู้จัก
ใช่ค่ะ
อ่า
ยินดี อ่าได้
อ่ะท่ายังไงบ้างทำให้กล้องนี้ดู อ่าถูกไหมพี่ถูกไหมโอเค
อืม ถูกค่ะ <laughs>
อยากพูดคำว่าอะไรบอกเขาก่อน
อ่า
เออขอให้
พี่แตม
พี่สแตมทำตามฝันให้สำเร็จ
พี่สแตม ฝัน ทำ ต่างๆขอให้
ให้
สำเร็จ
สำเร็จ
อ่าสำเร็จ
ยัง เราเดินไปไหม
ไม่
อ่ะไหนลองอีกทีดิอีกทีดิ
อ่า
ขอพี่สแตมทำตามฝัน
พี่สแตม ฝันทำ
ทำ ตาม
ต่าง ขอให้
ให้สำเร็จ
อืมสำเร็จ
ถูกไหมถูกต้องไหม
ได้ไหมเอามือเอามือ อ่าเก่งมากเนี่ย อ่ะอีกรอบดิ พี่สแตม
พี่สแตม
ฝัน
ฝัน
ทำต่างๆขอให้สำเร็จอ่า
ทำ
โอเค อ่ะมาที่กล้องนี้สิ
อ่า
แล้วทำให้ดูชัดๆ
พี่สแตม
อ่า
ฝัน
อืม
ทำ ขอให้ สำเร็จ
อ่า
โอเค อาจจะรีบมองหน้าพี่แตมค่ะ
จันลินลองลองสิ รักแม่ใช่ไหมครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ครับขอบคุณครับ กินหิวครับแต่กินแล้วครับ กินขนมไปแล้วครับ
อ๋อพี่เขากินไปแล้ว
<laughs> กินขนม
พี่สแตมให้น้องๆผ่านไหมภาษามือแต่ละคน
ผ่านครับ
โอเคตบมือให้ตัวเอง ขอบคุณนะครับ
หนูรู้สึกว่าคนหูหนวกอะค่ะเขาก็เหมือนคนปกติทั่วไปที่มีฝันที่อยากจะทำค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าคนอื่นๆคนที่แบบว่าหูดีอะไรแบบนี้ค่ะคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาเลยไม่ได้รับโอกาสตรงนี้เขาก็เลยไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนกับคนทั่วไปคนอื่นๆค่ะ หนูคิดว่า อาจจะแบบว่าให้คนที่เอ่อใช้ภาษามือเป็นมาช่วยหรือว่าเราควรจะไปศึกษาภาษามือเบื้องต้นค่ะเพื่อสามารถคุยกับคนหูหนวกได้รู้เรื่องมากกว่านะมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้ยินที่เราพูดเราต้องมีภาษามือเพื่อคุยกับเขาค่ะเราควรเข้าใจภาษามือในแบบพื้นฐานค่ะก็สามารถคุยกับคนหูหนวกได้เข้าใจแล้วก็รู้เรื่องได้แล้วค่ะ
แล้วทำงานโรงงานได้เงินเยอะไหมครับ
ก็ก็ก็แล้วแต่บางคนนะครับทำงานหนักอ่ามีโอทีด้วยทำงานเข้ากะจนถึงเช้าจนถึงเอ่อดึกจนถึงสว่างอย่างเงี้ยครับก็จะได้เงินตามที่เราทำตามแบบค่าแรงอะครับทำโอทีทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
สมมติพวกที่ทำงานโรงงานอะไรกันเยอะเขามีแบบมีทำงานเสริมไหมแบบ ทำนู่นนี่ขายหรืออะไรแบบเนี้ยมีมีไหมครับ
ขายของขับแก๊ปอะไรเงี้ย มีครับอ่าทำทำหลากหลายอาชีพเลยครับคนหูหนวก ทำงานบริษัททำงานโรงงาน เวเวลาว่างครับก็จะไปวิ่งแกร็บขับแกร็บเป็นไรเดอร์แล้วก็จะมีแบบขายของอย่างเงี้ยครับมีครับ ก็คือหารายได้เสริมอะครับ
มันมีงานไหนที่ คนหูหนวกทำได้ดีกว่าคนทั่วไปมีไหม ในมุมมองพี่แตมก็ได้นะ
อ่าก็จะมีคนหูหนวกที่ที่เขาเป็นครูครับ อ่าอย่างอย่างหลักสูตรที่ต้องใช้ภาษามือสื่อสารกับเด็กหูหนวกอย่างเงี้ยครับ คนหูหนวกอ่าก็คือสามารถสอนเด็กหูหนวกแล้วก็ช่วยพัฒนาเด็กหูหนวกเนี่ยให้ให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ แล้วก็โรงเรียนอ่าโสตอ่าโรงเรียนคนหูหนวกนะครับก็จะมีอยู่ทั่วประเทศเลยคุณครูคนหูหนวกตอนนี้ก็มีอยู่น้อยครับ ที่จะสอนแล้วก็อบรมเด็กๆหูหนวกอะครับ อย่างคุณครูอ่าหูหนวกสอนเด็กหูหนวกเนี่ยมันจะจูนกันติดมากกว่าอ่าเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบสอนการสอนกีฬาเล่นฟุตซอลเล่นฟุตบอล หรือว่าฝึกสอนในรายวิชาต่างๆครับก็ทำให้เด็กมีการพัฒนามากกว่าครับ คล้ายๆเหมือนคล้ายๆแบบถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆอะครับ ได้ดีกว่า จริงๆผมก็อยากให้เหมือนอ่าหูอ่าเด็กเด็กเด็กนักเรียนหูดีกับหูหนวกเนี่ยเรียนแบบเท่าทันกันครับไม่ได้แบบทิ้งใครไปข้างหลังอะไรเงี้ยเหมือนแบบล่าช้ากว่ากันครับ
สำหรับตอนนี้นะครับคนหูหนวกก็จะมีเหมือนเป็นอาชีพเป็นร้านของตัวเองเช่นร้านอาหารร้านกาแฟของตัวเองร้านขนมปังหรือว่าทำเครปญี่ปุ่นแบบนั้นครับเขาขายดีครับเป็นร้านของตัวเอง แล้วก็มีมาชวนคนหูหนวกฝึกทำมาช่วยกันทำขนมปังแบบนั้นครับ อย่างเช่นงานสัปดาห์คนหูหนวกโลกเนี่ยก็จะมีงานฝีมือมากมายของคนหูหนวกเลยที่มาขายเป็นร้านส่วนตัวของเขาแต่ละคน แล้วก็เราจะเผยแพร่สมาคมเองเนี่ยจะเผยแพร่ครับว่ามีอาชีพอะไรให้มาขายได้ แล้วก็มีการขายของต่างๆครับ เป็นแบบขายพอดีพอดีไม่ได้ขายมาก แล้วก็จะมีการประกาศแบบว่าซื้อขายทาง Facebook อ๋อมีมีมีเพจของตัวเองขายของ ไม่แน่ว่ามีเพจของตัวเองในการขายของด้วยครับคนหูหนวก
สาเหตุที่เกิดการหูหนวกหรือว่าหูตึงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เกิดจากแบบแต่กำเนิดอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรบ้างคะแบบส่วนใหญ่
สมมุติว่าเกิดมาปุ๊บอ่าเป็นคนหูดีปกติ สมมุติมีอะไรมากระทบอย่างอย่างเกิดอุบัติเหตุอ่าหัวโลอ่าหัวฟาดพื้นหรืออะไรมีมีความกระทบกระเทือนนะครับ หรือว่าอ่าเกิดจากการจมน้ำ ไปหาหมอแล้วแบบหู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 ไม่ได้ยินแล้วก็กลายเป็นคนหูหนวกไปเลยภายหลังเงี้ยครับ อ่าก็ก็จะมีบางคนที่ อ่าโดนตกจากที่สูงโดนตีที่หัวที่คออะไรครับก็ก็มีส่วนที่จะทำให้หูหนวกได้
ทำไมถึงครูในโรงเรียนหูหนวกมันมีน้อยทั้งที่คนที่หู คนที่เป็นหูหนวกก็เรียนจบไปเยอะอะครับ
บางทีคนหูหนวกก็อาจจะมีความรู้ได้ได้ไม่พอที่จะแบบ ไปไปสอนเด็กเงี้ยครับ คือเหมือนเหมือนโรงเรียนก็อาจจะเปิดรับสมัครตำแหน่งน้อยด้วยที่จะรับสมัครครูหูหนวก
แล้วมันมีพวก โรงเรียนฝึกอาชีพอะไรเฉพาะทางของคนหูหนวกไหมครับ
คิดว่ามีนะครับอย่างมีมีมีหน่วยงานสมาคมคนหูหนวกชมรมคนหูหนวกที่ที่เขาทำโครงการ เกี่ยวกับอาชีพ อบรมสอนคนหูหนวกอย่างเงี้ยครับก็มีครับ
เออพี่แตมคะพี่แตมอยากให้มีทางรัฐหรือว่าทางส่วนองค์กรอื่นๆนะคะอยากให้แบบว่ามีนโยบายเพื่อช่วยคนหูหนวกหรือว่าหูตึงเพิ่มไหมคะ
พี่คิดว่าอยากจะให้หน่วยงานของรัฐนะครับ มีนโยบายให้กับทางบริษัทหรือว่าโรงงานต่างๆรับคนพิการหูหนวกมากขึ้นจริงๆจริงๆเวลารับคนหูหนวกครับก็จะมีสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ครับ ก็คืออยากจะให้มีอัตราการรับเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อย
ภาษามือคำว่าขอบคุณ
ทำยังไงคะ
เนี่ยค่ะ
ทำยังไงคะ
แบบนี้ค่ะ เนี่ยที่อกแล้วก็ขอบคุณแต่หันไปหาพี่แตมนะ
โอเค ขอบคุณครับ
สำคัญครับคือการให้โอกาสครับ ก็คือเหมือนการที่บอกอะครับทั้งบริษัททั้งโรงงานทั้งกระทรวงต่างๆ ซึ่งตอนนี้พกเนี่ยสนับสนุนคนหูหนวกมากนะครับ แต่บริษัทอื่นๆเนี่ยมีไหมนะการให้โอกาส ผมยังคิดว่าการให้โอกาสยังมีน้อยอยู่ สิ่งสำคัญเลยคือลองเปิดโอกาสให้เขานะครับว่าคนหูหนวกสามารถทำได้ เขาสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีนะ ลองให้โอกาสกันดูครับ
องค์กรหรือสังคมต่างๆที่พยายามช่วยกันก็คือว่าพยายามจัดอบรมครับ อบรมคนพิการนะเรื่องของอาชีพ อบรมครอบครัวนะ อบรมบริษัท อบรมองค์กรเพื่อจะได้พัฒนาและก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ นี่นี่คือการช่วย ช่วยแบบช่วยรอบนอกนะครับ ช่วยในอย่างเป็นระบบช่วยอย่างความเข้าใจ แต่ทีนี้ว่าตัวของคนพิการเองด้วยก็ต้องเข้าใจว่าทางองค์กรหรือทางบริษัทหรือว่าทางสังคมรอบนอกก็พยายามเหมือนกันที่จะปรับตัวต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันและกัน เพราะฉะนั้นถามว่าจะมีการเรียกร้องต่อกันไหม การเรียกร้องในฐานะที่ว่าฉันได้ไม่เท่าเธอ ฉันได้ไม่เท่ากัน แบบนี้เพราะอยากให้ตรงนี้ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้องค์กรก็พยายามปรับตัวเข้าหาคนพิการ เหลือคนพิการก็ต้องปรับตัวเข้าหาองค์กรด้วย เพราะฉะนั้นการอบรมสร้างทัศนคติ สร้างวัฒนธรรมที่เข้าใจร่วมกัน หรือการเรียนรู้ภาษามือร่วมกันเนี่ยแหละครับเป็นการช่วยส่งเสริมให้กิจการหรือให้การทำงานหรือให้การใช้ชีวิตอยู่ระหว่างกันเนี่ยก้าวหน้ามากขึ้นครับ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง